ไปพูดชื่อใหม่ดิ
สวนตะลิสวนตะลิ
คนนี้รู้จักเหรอนี่
จากเขาบอกเข้ามาได้แค่หลุดโค้งนี้นะ
อ๋อ
ห้ามเลยแป๊บ
พี่รู้จักเปล่าลุงเต้าหู้เขาตะลิ
เดี๋ยวให้ลุงออกมาก่อน
สมัครมา จริง
ผมไม่เป็นไรอยู่เนี่ย
โอ้
อยู่ 5G
โอ้ ก่อนหน้านี้ซัดลำไยมาชุดหนึ่งแล้ว แล้วก็ออกมาเนี่ย เป็นออกมาเนี่ย เป็นไข้กินเยอะจัด ผมชอบนอนใต้อยู่แล้ว เรียบร้อยเดินเดินเดิน เหยื่อตัวเล็กเดินเดินเดินหูเดินเดินเดินอย่าดื้อเดินเดินเดินไปเพื่อนเดินเดินไปเดินเดิน ไปเฮ้ยหมาเข้ารับเลย
ตัวดีอะ
ได้ครับ
ยี่ทีแรกนึกว่าสวนตะลิ
ทำไมอ่ะ
ไอ้สัตว์เขาขายไปแล้ว
อ้าวเหรอ
เฮ้ยเจ้าของใหม่ใครไม่รู้
โอ้เวร
อันนี้คลิปนี้ลงได้เปล่าไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอกทั้งแม่ง
ไอ้สัตว์ ไม่ดราม่านะพวกมึงนะ
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยหลายทีแล้วนะ กูจะเกิดมั่งไอ้สัตว์กดไลค์กดแชร์มั่งไอ้เหี้ยไม่ใช่ดราม่าอย่างเดียว
ด่าไอ้เหี้ยต้องจะด่าเดี๋ยวไอ้สัตว์
ฝากไว้ด้วย